สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์เภสัชกร ดรภาคภูมิ Park Panich ยูปการนันท์เป็นอาจารย์คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ วันนี้ผมนำเสนอนวัตกรรมประไพนะครับ หลายๆ คนสงสัยว่า ประไพคืออะไรนะครับ ประไพเป็นนวัตกรรมแผ่นแปะแก้ปวด โดยใช้สารสกัดจากไพลนะครับ ไพลเนี่ยเป็นสมุนไพรยาในบัญชียาหลักแห่งชาติอยู่แล้วนะครับ ใช้สำหรับแก้ปวดอักเสบกล้ามเนื้อนะครับ แต่ในบัญชียาหลักแห่งชาติเนี่ยจะอยู่ในรูปของครีมไพลหรือว่าน้ำมันนวดไพลนะครับ คราวนี้เราต้องการที่จะยกระดับของยาสมุนไพรไทยให้มีรูปลักษณ์ที่น่าใช้นะครับ เพราะว่าการใช้อยู่ในรูปของครีมไพลหรือน้ำมันนวดไพลเนี่ยมักจะต้องใช้ปริมาณสารสกัดซึ่งเป็นน้ำมันหอมระเหยจากไพลในปริมาณสูงนะครับ ซึ่งมักจะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองกับผิวหนังนะครับ เพราะฉะนั้น คนโดยมากก็ไม่ค่อยนิยมใช้นะครับ เราก็เลยพัฒนานวัตกรรมการสกัดสารจากไพลใหม่นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีการสกัดด้วยไมโครเวฟนะครับ แล้วก็ใช้ตัวทำละลายที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาสกัดนะครับสารสกัดที่ได้ก็จะออกมาในรูปของสารสกัดที่เป็นของเหลวนะครับ จากนั้นเราก็เอามา ผนวกกับตัวโพลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาตินะครับ นั่นก็คือ สารเมือกจากเมล็ดแมงลักนะครับ สารเมือกจากเมล็ดแมงลักเนี่ยเราสามารถสกัดเอาเมือกจากเมล็ดแมงลักมาโดยวิธีการง่ายๆนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นแผ่นโพลิเมอร์เป็นแผ่นฟิล์มนะครับ เมื่อเอานวัตกรรมสอง ส่วนนี้มาผสมกันนะครับ เราก็จะได้เป็นแผ่นแปะแก้ปวดจากสารสกัดไพลนะครับ ซึ่งเราสามารถควบคุมคุณภาพสารสกัดและผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพเหมือนกันทุกครั้งที่ผลิตโดยวิธีการวิเคราะห์ปริมาณสารสำคัญด้วยวิธี เอช พี แอล ซี นะครับ แผ่นแปะแก้ปวดจากสารสกัดไพลก็จะสะดวกในการใช้นะครับ เพราะว่าเราสามารถแปะเพียงครั้งเดียวแล้วก็จะออกฤทธิ์ได้ทั้งวันนะครับ ก็จะทำให้มีความสะดวกในการใช้แล้วก็ไม่มีการระคายเคืองกับผิวหนังนะครับ แล้วก็กลิ่นที่รุนแรงของไพลก็โดนกำจัดออกไปด้วยสำหรับนวัตกรรมแผ่นแปะแก้ปวดจากสารสกัดไพลและสารเมือกจากเมล็ดแมงลักนะครับ เป็นนวัตกรรมที่เราทำขึ้นเพื่อที่จะออกสู่เชิงพาณิชย์นะครับ เพราะฉะนั้น นวัตกรรมเราเนี่ยจะมีขั้นตอนการทำง่ายๆนะครับ ต้นทุนก็ถูกนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ในการแก้ปวดก็ดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถควบคุมคุณภาพของปริมาณสารสำคัญได้นะครับสำหรับนวัตกรรมแผ่นแปะไพลนี้นะครับ ก็จะเป็นนวัตกรรมที่เหมาะสำหรับทุกกลุ่มอาชีพนะครับ และทุกกลุ่มอายุที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราด้วยครับ